สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาแกล้งแฟนกันอีกแล้ว ก่อนอื่นต้องมาลองทำกับดักก่อนว่าได้ผลไหม ใครทำกับดักดีๆไม่ยากไปก็บอกได้นะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะทำกับดักแบบไหนดีแล้วเพราะเราสร้างกับดักไม่เก่ง 555เราก็สร้างกับดักคล้ายๆเหมือนเดิมงูงูปลาปลาไปฉบับคนสร้างไม่เก่งใครมีกับดักดีๆก็บอกกันได้นะ โอเคได้ผลเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาแฟนเราบ่นอยากสร้างสวนดอกไม้เพื่อเลี้ยงผึ้ง เราก็เลยเข้าเกมมาเพื่อทำพื้นที่รอให้เขามาทำ ความจริงถ้าอยากสร้างก็ไม่มาช่วยหรอกเราขี้เกียจแต่อันนี้จะแกล้งเลยมาช่วยเป็นคนดีหน่อยแล้วกัน 55,555 ตรงนี้คือที่ที่เราต้องการมาถางดินไว้ให้สักพักแล้วเตรียมพร้อมทุกอย่างเพื่อเธอคนเดียวเลยนะ ที่พร้อมกับดักระเบิดก็พร้อม ใครอยากสร้างตามก็สร้างตามได้เลยนะมันเป็นกับดักกากกากเองนี่แหละทุกคนไม่ได้มีอะไรพิเศษมากแต่มีความพิเศษคือความตุ้มต้ามมม ทุกคนเราขอโทษนะที่เราไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่เรียนนักงานเยอะแต่จะพยายามลงให้ทุกคนนะรักนะจุ๊บจุ๊บรักมากกว่าแฟนก็คนดูนี้แหละ555รอเหยื่อมา มาแล้วเหยื่อของเรามาแล้วทุกคนจะมาแอบดูเหยื่อกันว่าเหยื่อทำอะไรอยู่ในบ้านแม้กำลังเตรียมของเตรียมดอกไม้ไว้ตกแต่งเลยเชียวนะแบบนี้แหละเป้าหมายชัดเจนที่เราต้องการเสร็จโจร ทุกคนจำบ้านหลังนี้ได้ไหม ตามนั้นแหละทุกคนไฟไม่บ้านแต่ตอนนี้ซ่อมแล้วนะ ใครยังไม่ได้ดูคลิปที่ไฟไม่บ้านก็ย้อนไปดูได้นะ มาแล้วตื่นเต้นหนักมากรีบวิ่งไปอย่างเร็วเลยอยากสร้างมากอยากได้น้องผึ้ง มาถึงก็ไม่รอช้ารีบเข้าไปทำอย่างรวดเร็วเลยเราจะขอยืนให้กำลังใจถึงตอนระเบิดตูมตามตรงนี้นะจะตุ้ม ระหว่างนี้เราก็มาสังเกตการกันว่าแฟนเราเขากำลังจะทำแบบไหน คนดูใจเย็นใจเย็นก่อนนะระเบิดอยู่ข้างใต้จะระเบิดก็ต่อเมื่อเขาไปขุดทำให้บล็อกเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมแล้วจะระเบิดตุ้มจากนั้นความฮาจึงบังเกิด อ้าวน้องแกะถ้าไม่อยากตายก็รีบออกมาจากตรงนั้น เริ่มแล้วทุกคนตอนนี้เหยื่อของเราเริ่มทำการแล้ว
NANI? What the fuck? What? What the fuck?